สวัสดีครับผมช่างกล้าชลบุรีครับ รีโวคันนี้ผมก็ได้ modify เครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์เดิมเป็น จี ดี หนึ่ง จี ดี แต่อันนี้เราพัฒนา up step up ซี ซี พละกำลังมากขึ้นครับ ช่วงล่างก็เป็น four link ทำขึ้นเองครับผม สนามที่แล้วต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันความผิดพลาดของเราเอง ลืมเสียบตรงนู้นลืมเสียบตรงนี้ มันเขาเรียกความผิดพลาดไม่รอบคอบมากกว่าเออสำหรับสนามนี้ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็เตรียมความพร้อม ก็ หวังลึกๆครับ ขอเห็นเลขตัวเดียวก่อนครับ ความรู้สึกขอเห็นเลขตัวเดียว อย่าเผลอใจแล้วกัน ผมอาจจะ ยืนหนึ่งก็ได้ครับ ขอฝากแฟนๆ เอฟ ซี ต่างๆ ที่เชียร์ช่างกล้าชลบุรี ก็ฝากใจแรงเชียร์นะครับ จะทำให้ดีที่สุดครับผม ติดตามผลงานช่างกล้าชลบุรีได้ทางเพจ Facebook ช่างกล้าชลบุรีเลยครับ